ครับสำหรับเลขตัวเลขที่ปู่บุญมาให้ตั้งแต่มือมาตั้งศาลนะครับตั้งศาลพระภูมิครับปู่บุญมาก็ให้
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองผู้แหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านบึงแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าของให้พ่อนำคุณธรรม
ตัวใด 117บ่ 117ได้เนาะหรือ 711 711 ครับ ปู่บุญมาให้ 711 ครับเลขสองตัวก็คือ 97พี่น้อง เมื่อนี้ครับเฮามาลุ้นไปนำกันว่า ปู่บุญมาเฮาจะลงบ่นะครับเฮาก็รอติดตามนะครับเด้อ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ
โอ้มีหลายกล่องอยู่บ่
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงออบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอทำถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ
ค่ะ การรำถวายก็จบไปอีกเพลง ผลงานเพลงหนึ่งแล้วเนาะค่ะ
ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า
ยายเราจุดธูปอยู่
ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
แม่ครูจุดธูปอยู่
ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแยงสาธุ สาธุเด้อ งัวสิมาให้ปู่บอกแกงแกง อ้อยแจงแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
แล้วบ่เขา
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านต่างๆแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปู่นะขอไหว้มันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอบนเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลุ่มฟ้าคนกับลูกอดตายลูกสิลำถวายให้เจ้าให้เท่านี้ ท่านเเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขเหลือขอวอนท่านเทวาทุกเหล่าขอวอนท่านเทวาทุกเหล่าลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์โหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงทองต่อพระองค์ลงทอง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์โหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงทองต่อพระองค์ลงทอง ได้656
เลขธูป656นะครับเด้อเลขธูปที่แม่ครูจุดไว้ครับผม
มาจุดนี่ได้ตับเด็กเป่าควันก้อนกัน
656
ครับเอาเป็นอาหารรายวันก็ได้ครับพี่น้องครับเป็นอาหารรายวัน656
6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะยิ้ม ผู้ให้ยิ้มคารวะ
ก็แล้วว่า
599
599 บาทเนาะให้ผู้รอติดตามนะครับเด้อผู้ให้แอดเยี่ยมแต่งขันสมมาแต่งขันคารวะมือเลขหวยออกเป็นมือสุดท้ายครับก็รอติดตามว่าผู้สิย้ำโค้งสุดท้ายตัวใดครับที่ไปตรงกันกับ
ค่ะ
เลขอยู่ศาลปูรีบ่ก็รอติดตามเบิ่งนะครับเนาะครับแต่ว่าผู้ให้ใส่ไข่599ด้วยเนาะ
ค่ะ 599
ครับก็รอครับรอติดตามนะครับเด้อครับผม ครับสำหรับเลขธูปด้วยนี่ครับอาจจะเป็นอาหารในวันหรือว่าเป็นของวันที่1มีนาคมครับก็รอติดตามนะครับเด้อ
มาทายเพิ่นเบิ่งเลย
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวแอดยิมเดี๋ยวค่อยเบิ่งเลขธูปที่แม่ครู่ตั้งจิตภาวนาพระนางล่ำมาล่ำถวายปู่บุญมามื้อนี้ครับเดี๋ยวว่าได้ตัวใดครับแอดยิมจะพาไปติดตามครับ ครับแม่ครู่แล้วเป็นไอ้ห้อยบ่จะพาไป
เจ้าของย่างไปถามโลด ย่างไปถามแล้วพูด ตั้งแล้วแล้วนี่ คิดว่าขึ้นคือเก่าแล้ว